Stop and let my mind reflect and capture my emotions.
Run towards the end just to appraise your own devotion. Try to let her know that I'll do anything to prove it.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ Minecraft จบไหมครับ ฮิฮิ
ไอ้นั่นมันดาบใช่ไหม
เอาเห็นเป็นธนูวะล่ะครับ
น่าจะใช่ครับ
<laughs> โอ้ what the fuck ฮ่าฮ่าฆ่ามันดีครับ ดาบเพชรผมอยากได้อะผมอยากได้ดาบเพชรอะตกมาให้ผมที
เพชรดับเพชรเอาแม่งเอ้ยได้เสื้อ
โอ้
เอ้ยขอชุดเพชรหน่อย ผมจะได้เกือบครบ
ติดเพชรเต้ติดพิษ ไม่ใช่ติดเพชรไอสัตว์ โอเคครับปะคุณ
เกมปะ
กูมาอีกแล้วคุณ
เดี๋ยวไปค่อย drop เอาใหม่
คุณช่วยผมหน่อย
ได้เชีย
ผิดถูกอย่างไรไม่รู้
ไอผีพวกนี้แม่งดำดินได้เหรอวะ
อุ้ยเฮีย
มึงเห็นเหมือนกูวะ
มันมันใช้โปรไงครับ คุณไม่รู้อ่ะเอ้ย
เอ้ย ชุดผม
โอ้
อ่าให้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 
ใครมันทะลึ่งวะ เบเบจริงๆเลย โอเคครับ กดปุ่ม yeah have a shop
เอ๊ะดู ไปช็อปก่อนเหรอครับ
ครับไปช็อปก่อน
แต้มพวกเราไม่พอนะครับ
แล้วทำไมกูมันไม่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 เนี่ย
ทางครับ ไม่ขยับเลยครับ
อ้าวมาแล้วครับ แย่โอ้แย่ขึ้นบันไดตึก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 หน้าสั่นเลยครับ ขึ้นบันไดทีโอ้ย ปล่อยให้กูแลกของหน่อย สวัสดีครับ โอ้คุณไปไหนอืม เดี๋ยวผมดูของก่อนนะครับ มันใช้กี่โซอะไรมั่ง
เฮ้ยทองหู
เฮ้ยนมนี่มันทำอะไรได้วะ
คือ นมมันสามารถแก้ไอ้เลือดสีดำๆมาคุณ แก้พิษอะครับ
อ๋อให้กูแลกไว้เปล่า
เอ้ยไอ้คล้ายๆพิสตันนี่มันทำอะไรได้ครับ
เอาทำไมผมกดที่ เอ็น พี ซี ไม่ได้อะคุณ มันมัน
ผมก็กดไม่ได้
กูกดอยู่อะ
ไม่ มัน อะไรวะ มัน มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมๆอ๋อได้แล้วครับ โอ้โห ใช้ทองกี่อันวะเนี่ย อื้อหือ
เฮ้ยทำไมผมกดไม่ได้ครับ
โคตรเยอะเลยใช้ทอง กูมีอยู่แปด เอ้ย กูมีอยู่หกอันแรกเหี้ยไม่ได้เลยชิบหาย
เฮ้ยสีส้มมัน เอช พี point two
เฮ้ย คุณมีทองไหม
เอ้ยเฟิร์ส
คุณมีทองไหม
มีทองไหมครับ
ไม่มีไม่มี
โอ้ อะไรวะ
กูแลกนมไว้สองถัง
เอานมไปทำซาก
ไว้แก้พิษ ไว้แก้พิษ คุณไม่แลกเลือดอะครับ เวลาไป เดี๋ยวไปสู้อะไรในปราสาทชิบหายเลยนะครับ
โอ้มีสองขวดแล้วครับ
คุณ คุณให้ผมคลิก เอ็น พี ซี บ้างเหอะครับ ไอ้เหี้ย
ขวดออกนะครับ
ผมแป๊บหนึ่งครับ
ผมเตรียม
แล้วพวกมึงเอาเศษเพชรมาจากไหนครับ
อืมกู
drop นะครับ มัน drop
กูเห็นมันอยู่ในกล่องครับ กูเลยหยิบมา คุณไปเปิดอัน
งั้นคลิก to return
อย่า เพิ่ง อย่าเพิ่งคลิกคุณ
to you mode
อย่าเพิ่งคลิก แลกของก่อน
มันไปทีละคนไหมอ่ะ
บ้า มันไปพร้อมกันหมดเลย ไอ้เหี้ย มึงแลกเร็วดิเจมส์ พี่จะแลกมั่ง
ไปแล้วครับ
พี่มีของเยอะนะเนี่ย
ไอโอ๊ตแม่งเถื่อนนะเจมนะแม่งโคตรเถื่อนเลย
เนี่ยรี regeneration เนี่ยแลกมาไอ้เหี้ย
ท่านผู้ชมครับ หรือคุณโอ๊ตอาจโดนวิญญาณสิงก็เป็นได้นะครับ
ไม่ใช่ครับ ผมว่าผม ปวดขี้ครับ
แน่ใจเลยเกีย
ผมว่านะครับคุณเมนไม่มาแน่เลยจริงๆ
นี่ครับ
อ่า
พ่องตายครับพ่องตายครับ
โมโหขนาดเนี้ย
กล่องอะไรหรือเปล่า
<laughs> พ่อคุณพ่องตายครับ ไปครับ กดเลยครับ ไม่ต้องสนติ่งครับ ปิ้ง อ้าว ไปดิ ไอชิบหาย แหลก
แตกแป๊บ
คุณโอ๊ตคุณดำดินได้ไงครับ
เอ้ยรู้สึกว่าผมจะอยู่คนเดียว
เอาคุณไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ผมก็อยู่เนี่ยครับ
เออกูก็อยู่กับมึงไงครับ
อ้าวผม ผมไม่เห็นใครเลย
ก็ไม่เห็นใครเลย
กูเห็นไอ้เจมส์ครับ
no ผมไม่เห็นใครเลยครับ คุณเจมส์เห็นเห็นใครป่ะครับ
ไม่เห็นเลยครับ
อ้าว แหลกครับ
แต่ซอมบี้
อ้าว ผมเห็นฟ้าผ่า อ้าว วาร์ปมาแล้วครับ โอ้ วาร์ปมาแล้วก็เจอ
ว่าที่นี่อ่านนี้
เจอโปรดำดินเลยครับ มึงใช้โปรอีกแล้วนะครับ ผมจะแบนคุณครับ เอ้าของตก
โอ๊ย
ปลายังไม่เห็นขึ้นเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณ
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยคุณขยับเป็นนินจากันเหรอครับ
ฮะ เนี่ยคุณเวลาโดนไอตัวดำๆตีเนี่ย แล้วมันจะแก้พิษได้คุณ คุณ เอ่อ มัน เอาพล มาเป็นพลธนูดิ มาเป็นพลธนูกันก่อนดิ สอยตัวหน้าปราสาทกัน โอ้โห ธนูเบิ้ลครับ โอ้โห
เออมันเต้นอะไรเหรอครับ
<laughs> บีบอยครับ กระโดดหยองแหยงหยองแหยง โอ้ตายห่าเลยครับ บีบอยจนแบบ โอ้โห หัวใจวายตายไอ้เหี้ย
เป็นโรคหัวใจจากเต้นบีบอย
ใช่ครับแม่งควายมากครับ
ไปเลยครับ
ครับ
เหมือนคุณเลยครับคุณโอ๊ต
อืม ผมเป็นคนนะครับ เฮ้ย
ไม่บอกไม่รู้นะ
กระตุกครับ
แหลกแหลก
กระตุกครับเนี่ย
ก็ตกเหมือนกัน
โอเคครับ เตรียมตัวเข้าปราสาทอันแสนกระตุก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 เลยครับ
แค่ว่าเข้าไปค้างครับ
นี่ครับเริ่มแล้วครับ
ร้องเลยนะครับ
เริ่ม อุ้ย ชุด ชุด ดาบ <coughs> ได้ดาบแล้ว
แหลกแหลก
เฮ้ย
ผม ผมนิดนึงครับ แหลกนิดนึง ดาบโสโครก
มาถึงจุดนี้ เราก็แหลกอีกเหมือนเดิม
ค้างเลยครับ
ไม่ครับ ผมปกติครับ แหลกนิดหน่อย
ที่นี่อาจมีวิญญาณก็เป็นได้
ผมเห็นพวกคุณบินกันนะครับ
ก็กูอยู่บนห้องอ่ะ
ไปครับ ไปครับ เร็วดิ คุณ คุณมาเร็วๆกัน เร็วๆดิ คุณมากันเร็วๆเร็วๆดิ
มาเร็วเค็มเร็ว
มาเร็วเข็มเร็วซ้ำเร็วเหมือนประกันนะคุณ เอาไปอย่างนี้นี่หว่า เอ้า คุณใช้โปรเหรอ เดี๋ยว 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 คุณใช้โปรเดี๋ยวคุณจะโดนนะ
เฮ้ยทำไมมันมีเมฆด้วย
เอ้า คุณเพิ่งรู้เหรอครับว่ามันมีเมฆ โอ้ยเฮีย โอ้ใส่ชุดเพชรไอ้เฮียทหาร
ยิงธนู ยิงธนู โอ๊ย
อุ๊ยเศษทอง แต่ไม่ได้ ทั่วมึงอะโด
ผมได้
อ๋อ pigman มัน drop เสร็จโอ้ยกูจะตายแล้วต้องรักษาโซกู คุณไปเร็ว เดินทางเดินหน้าต่อไป
หน่วยแท้งมาละหน่วยแท้งหน่วย
คุณแท้งเลยครับเดี๋ยวผมจะตายห่าแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรครับ
เจอประตูครับ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งกดนะ
เนี่ยกูกดตรงเนี้ยแล้วเอาเนี่ยซอมบี้เนี่ย
เราเรา แล้วเราจะไปพร้อมกันนะ
คุณนึกว่าไอโอ๊ตนั่นเนี่ยที่ตามมาเนี่ย
โอเคครับคุณขึ้นมาเร็ว
แม่งดันเป็นซอมบี้
ขึ้นมาเร็ว
ปึ้งนะครับ เดี๋ยวขอปรับอะไรแป๊บหนึ่ง
อ่าผมจะยังไม่กดนะ เร็วครับเร็วครับอ่ะก่อนกดนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พองตายอ่ะผมพูดเล่น
เมฆโอเคครับ
โอเคพร้อมป่ะ
แล้ว
รอ เยี่ยมเยส
ต่อยเลย
มันต้องอยู่เอกผมกินยากินอะไรกันครับ
ไดนาโบ
สเต็ง
ต่อยเลยต่อยเลย
สอยครับมันสอยได้ที่ไหนอ่ะไอชิบหายมันต้องรอตัวออกมา
ไม่เดี๋ยวมันมีบอสมา
มันจะให้เราเราอะไรมาใส่เนี่ยอ๋อคีย์เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมว่า
อ๋อเราต้องเก็บเก็บคีย์ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บคีย์จากการฆ่าไอ้พวกนั้นอะ
อ๋อครับโอเคผมเข้าใจแล้ว
รู้สึกว่า
พวกมึงเป็นหน่วยแทงครับเดี๋ยวกูยิงไอ้หนู
เฮ้ยมาแล้ว อู้มาแล้วมาแล้วหูแม่งลอยเลยชิบหายเท่เหลือเกิน เอ้าผมตีมันไม่ได้อะ
ตีไม่ได้
ตีกันเองอะเนี่ย
เอ้าผมเจอละ ผมตีโดนละ โอ้ยไอสัตว์มึงกวนตีนนะ
เฮ้ยตีมันติดมุมดิตีมันติดมุม
เออเนี่ยติดมุมแล้วมึงตายซะ
เอ้า
เอ้ย
เอ้ามันเด้งออกไปได้ไงเนี่ย อ้าวตายครับเอ้ยได้คีย์แล้วครับผมผมเอาคีย์ไปใส่ครับ
เอาได้คีย์แล้ว ไปเลย
อันนี้มันคีย์อะไรเนี่ยอ๋อคิดตั้นหนึ่งก็ต้องเป็นคีย์หนึ่งใช่ไหมครับ
เอแล้วมันก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมา
อ้าวเฮีย คีย์หายครับ
นี่อ่ะ
คีย์หายครับคุณ
แล้วมันก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาครับ ตัวเล็กๆน่ารัก
ซอมบี้เบบี้
น่ารักเลย
ซอมบี้ baby baby โอ้อะไร โอ้คุณช่วยผมด้วย
มึง
คุณนะช่วยผมหน่อยครับ
มึงสิครับต้องช่วยกูครับ
baby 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 โอ้อะไร
ช่วยผมหน่อยครับ
ฆ่ามันไอ้ผีหัวขาด
แอบโร
มึงคิดว่ามึงใช้โปรแล้วมึงจะโหดเหรอ
เคยเล่นเพลงเจอซอมบี้อะ
มึงรู้ไหมว่าใช้โปรมันจะโดนแบน ฮ่าฮ่าตายซะมึง
ตีไปใส่ครับ
เฮ้ยใครได้วะ
กูได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันให้หยอดลงไปหรือมันให้ใส่เนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่ใส่ไปเลย
กูใส่แล้วมันหายว่ะ
ก็มันก็ต้องหายแล้วมันก็จะมีเกิดตัวใหม่เกิดมา
เหรอ
จุดตัวใหม่เกิดมานะมาแล้ว
แล้วก็มาโอ้โหพายุ
มาแล้วโอ้ยเหี้ยมึงขี่คอกันมาเลยเนาะไอ้เหี้ยโอ้โ
เฮ้ยตบ
มึงจะ
ห
ติดมุมตบให้ติดมุม
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงโหดเหลือเกินนะครับ
มึงรับชั้นมันดิ
คุณคุณแก่ง คุณแก่งเกินไปแล้วครับผมบอกคำเดียว ตีติดมุมครับคุณคุณมาตีมุมเดียวกันดิโถเอ้ย
เดี๋ยววิ่งก็ริงครับกำจัดจิตอ่อนฮะคุณต้องกำจัดไปทีละตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า ตายห่าแล้วครับ
แล้วมันก็มีตัวใหม่มาแทนเห็นไหม
อ้าวไอ้เฮียมึงกวนตีนใช่ไหมครับเนี่ยไม่เป็นไรครับตีเดียวก็ตายอะไรพวกเนี้ยกระกระโปกครับ โหแม่งมากันเป็นแถวเลยสัตว์โคตรซื่อบื้อเลยเฮียซัมบี้ขวย เฮ้ยเรียบร้อยครับ
อ่ะคุณครับเอากุญแจครับ
ที่มัน
ใครได้คีย์นะครับเอามาให้ผมครับ จึ๊บ เยี่ยม ต่อไปฆ่าไอ้ตัว
ปั๊บไป
มาแล้ว
นี้ป่ะครับเนี่ย
รับปั๊บ
มาแล้ว
ปั๊บปั๊บ
ทำอะไรเนี่ยครับ มิสเตอร์ชิลเดียนนะครับ เฮ้ย มันหายตัวครับ
เอ็มครับ
มันหายตัว
อะไรวะ
เอ้า เปิดแล้วครับโอ
ไปประตูเปิด
เคครับ ตอนนี้มาถึงจุดหนึ่งนะครับ
เอ๊ะมันปุ่มอะไรนะครับ teleport
เราจะวาร์ปไปที่ เอ่อ แอร์ airship นะครับแปลว่า
เอ้ยเราชมวิวก่อนไหมครับเราชมวิว
เครื่องบินเครื่องบินชิบหายนะครับ โอ้โห ชมวิวอย่า
กินแล้วครับ
ชมวิวไหมครับ
ชมเลยครับ มีแต่ลาวาชิบหาย โอเคครับ เราก็จะวาร์ปไปแล้วครับ Start Boss Fight โอเคครับ
ลงไหมครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ มาถึงก็ติดพิษเลยเฮีย โอ้ยบอส คุณช่วยผมตีหน่อยครับ โอ้โห บอสกระโปกมากครับ เอ้า โอ้ ผมติดพิษครับ ใครมียา มีนมบ้างเนี่ย
เอาไปครับนมอยากได้นมเอาไปครับ
เอ้ย นี่ไง มา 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 เอาให้ผมอันนึงแล้วกัน เฮ้ยเฮีย
ก็ให้มึงไปแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย แล้ว
สงสัยโอ๊ยมันต้องมีลาวาแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคุณ
เฮ้ย ข้างบน เฮ้ยฮีโร่
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยระเบิด
ระเบิดครับ
โอ้แม่งตามกูมาด้วยดิเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินยากัน
ปัญหา เฮ้ยจะตายจะตายอีกแล้วจะตายแล้วไฟไหม้ด้วย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย คุณก็กินยา regeneration ดิ
เกาะใครแตกเหรอครับ
เอ้ย คุณอะไรเนี่ย cannon cannon drop สามอะไรเนี่ย มันให้หาของมาใส่เหรอคุณ
เออตายยังไม่น่าเชื่อ
คุณมันให้เราหาของมาใส่อ่ะ โอ้ โอ้ ตีกูจะโดนไฟ
สงสัยต้องฆ่าบอสหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ ผมกินยา regeneration กัน regeneration
เนี่ยมีมีตัวอะไรสักอย่างได้ตีกันอยู่ วิดาเพชร
เขาให้เอาอะไรใส่
มันให้หาของมาใส่ครับ แต่ว่า
ผ่านหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
แคนนอนดอปทรี
Gunpowder
มันมีเขียนอยู่อะ
copper gunpowder
เอ่อการพาวเดอร์
เอ่อ gunpowder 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 ผมมี gunpowder อยู่สองอัน
ผมมีสามครับ
ก็
ใส่ลงไปแล้ว
ก็น่าจะครบแล้วนี่
เอาคุณใส่ดีครับ ถือไว้หาเหรอครับ แฮร์รี่อัพ เอ้า
เออเนี่ยมึงมาใส่กันดีครับมันมีสี่อันพอดีเนี่ย
เราต้องกดปุ่มป่ะครับเนี่ย กดปุ่มป่ะ
ก็ใส่เหมือนเดิมอ่ะ
ผมใส่ไปแล้วครับ
อ่ะคุณเอาไปใส่ครับ
เอ้า แล้วมึง มึง แม่คุณมึงไม่ใส่อะครับ ไอ้เหี้ย
โอ้ผมขี้เกียจใส่ครับ
เหลืออันที่สามครับ อันที่สาม แล้วก็อัน
เอาครับนี่ข้างหลังครับตรงนี้
อันที่สี่ ไหนคุณ เอาไหนอะ ส่งมาดิ
โดนไปแล้ว
ส่งมาให้หมดเร็วๆ
เอ้าทำไมอยู่ๆกูก็ตายวะ
โอ้ยเหี้ย กูจะตายห่าแล้ว ไอ้บอสทุกคุย มึงสับยิกเลยนะ อ้าวคุณผมใส่ครบแล้วอะ ไงต่ออะ
คุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
เอาตายแล้วครับ
อ้าวตายเลยคุณเจมส์เสียไปสิบโซครับ เอาคุณผมใส่ครบแล้วแล้วมันยังไง ต่อครับ อ้าวบอสไม่มาแล้วครับ ไม่มาเฮียอะไรครับนี่ตัวเฮียอะไรครับ
มันแหลก
เอาคุณแล้วแล้วทำไมมันผมใส่ไปแล้วนะทำไมมันไม่เนี่ยหรือว่าเราต้องกดปุ่มด้วยเนี่ย
เออผมแรงมากเลย
กดดิ
ผมกดแล้วอะ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นผองเพื่อน เราจะเสียเวลาตรงนี้ไปอีกนาน
เปิดหมดแล้วนะปุ่มอ่ะ
ถามหน่อยครับพวกคุณมีเศษทองกี่อันครับ
นานแค่ไหน
กูไม่มีเลยครับ
คุณอย่าเพิ่งห่วงครับเศษทองเศษทองนะครับ
โอ้ครับ
ผมยังไม่ไปไหนเลยครับเนี่ย
แล้วเนี่ยมันไม่มีแขนเหรอครับ
เอาแล้วคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ยืน เอ้ย อยู่กลางครับ มันมาแล้วครับ เกิดแล้ว
เอ้าผมตายเลยโถ่เอ้ยคุณ
เอ้ยแล้วทำไมอยู่ๆกูตายวะ
ผมไม่เห็นคุณนะคุณแหลกอะ
เฮ้ย
เนี่ยเหมือนโดนตีเหมือนโดนตัวอะไรตีสักอย่าง
โดนตีอะไรตี
อ้าวแล้วคุณอะไรกันเนี่ยงงเอ้าคุณทำเอ้า
Hungry
เอ้ามันทำเอ้า
Hungry อ่ะ เอ้าตาย
เอ้าผมตาย
เอ้ยคุณ
เฉย
คุณมันมีสะพานแล้วอะคุณ มันมีทางเดินไปฝั่งนู้นอะเอ้ยไม่ใช่มันเป็นปืนใหญ่คุณไม่ใช่สะพานผมพูดผิด
ผมกดเกิดไม่ติดครับ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
หรือว่ามันจะเป็นจุดจบของเกม
อ๋อผมรู้แล้วทำยังไง อ๋อผมรู้แล้ว เอ้าผมเห็นคุณเกิดอยู่อะแต่ว่าคุณไม่เดิน คุณลองออกเข้าใหม่ดีครับ
ครับ ผมกดเกิดไม่ติด
ออกเข้าใหม่ดีครับคุณอย่างโง่ดีครับ
ติดแล้วครับ
อ้าวผมออก
อยู่ๆกูก็มาที่ไอ้นี่เลยครับเออมันเป็น
คุณผมรู้แล้ววิธีทำอ่ะมันให้เอา gunpowder ใส่ไป ตามที่มันบอกอ่ะ แล้วให้เรากดปุ่มเนี่ยสามอัน
อย่างละสามเปล่า
สามอันเออแล้วก็ให้เรากดยิง เนี่ยเห็นไหมแล้วไอ้ตรงนี้มันก็จะปิด
เฮ้ยกูมาเกิดที่วงจรอ่ะเดี๋ยวต้องทำร้ายกัน
เฮ้ยอย่าทำร้ายเดี๋ยวพัง
แต่ผมเห็นพวกคุณยืนอยู่บนเรือ
คุณคุณออกเข้าใหม่คุณออกเข้าใหม่ ผมเห็นคุณเจมเดินอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ผมแหลก
ผมยังเห็นคุณเดินอยู่เลยเจม
ตอนนี้กูเห็นวงจร
คุณอย่าเพิ่งไปอย่าไปตีมันนะวงจรนะคุณเฟิร์สคุณตีนี่ถึงกับเจ๊งเลยนะครับ
ไอ้คนเฟิร์ส โอ้ย ตัวอะไรตี
โอ้ผมตายครับ แต่ผม
เนี่ยยังไงกูก็มาเกิดที่วงจรเนี่ยเพราะอะไรวะ
เดี๋ยวกูทีพีมาให้แล้วกันเอา
เอามาขึ้นมาละ ขึ้นมาละขึ้นมาละ
แหลก
เออทำไมมันโหดจังวะเนี่ย
แล้วทำไมพวกมึงนิ่งกันอย่างเงี้ย
นิ่งเฮียกูยังวิ่งดองแดงดองแดง
แล้วสะพานไหนมึงเนี่ยไม่เห็นสะพานเลย
มันไม่ใช่สะพานผมพูดผิดมันเป็นปืนใหญ่ครับ ให้เราเอา
อุ้ย
gunpowder ไปใส่อย่างช่องละสามอัน
แคนนอน อะไรสองไฟ
เฮ้ยเอาทีพีกูไว้รู้สึกกูจะแหลงมากเลยเนี่ยวิ่งอยู่ที่เดิม
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็แหลกครับ มาแล้ว มาแล้วเอ้ยยัง
โอ้ยตายเลยคุณไปกดปุ่มให้หน่อย
โอ้ยมาแล้วอย่างรวดเร็วเลย
ต้องแล้วผมกดเอง เออ อะไรครับ
ตัวไหนมันฟันผมอยู่เนี่ยครับ
แล้วคุณทำเหี้ยอะไรกันนั้นนะผมฟันอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
โอ้ยตายเลย เกิดมาแล้วก็แหลก
เออผมผมทำทำคนเดียวจนจะครบแล้วเนี่ย
ผมค้าง
โอ้ยสัตว์ขวางกูไอ้เชี่ย
โอเค
โอเค
โอเคไม่แหลกก็
ครบแล้ว ผมทำครบแล้วคุณ
เจมาละ ผมเป็นคุณเนี่ย
ว่าผมทำครบแล้วนะเมื่อกี้นี้
ครั้งต่อไปแล้วนะครับ
ไหนมันเปิดยังอ่ะ
เปิดไม่มีไม่มี
เอา ไงต่อครับ ทางนู้นมาครับคุณนั่นไงทางนู้นครับ อีกทางนึงครับคุณเอ้าคุณเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยครับ ผมเห็นพวกคุณแหลกกันหมดเลยครับเนี่ย
มาเกิดที่วงจรอีกแล้วครับ
โอ้ยทำไมพวกคุณปัญหาเยอะจังครับเนี่ยเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่บ้าง
อยู่ๆก็ตายอยู่ๆก็เกิดครับ
อืมผมออกเข้าใหม่ละ คุณลองออกเข้าใหม่กันดิ
ครับ
หายแหลกไหม
เดินครับ
หายแหลกยังเฟิร์ส
โอ้ลองเดินนี่
เนี่ยก็เดินอยู่เนี่ย
มึงลองเดินนี่
ก็เดินอยู่เนี่ย
กูว่ากูยังหายังไม่หายมึงนิ่งอยู่เลยเนี่ย
เออแล้วนิ่งกันหมดเลยนะ
รอแป๊บหนึ่ง
ยังไม่เห็นไอ้เจมเลยนะ
กูเห็นมึงเดินเนี่ยเห็นมึงหยิบเล็งธนูอยู่เนี่ย รอรีเลย์ทั้งประมาณห้านาทีอ่ะเดี๋ยวมันจะกลับ สู่สภาพเองรอสักแป๊บนึง
โอ้เดินไหมเดินไหม
ก็เดินอยู่เนี่ย
เดินรอบๆตัวกูเลย
นี่กูเดินวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตอนเนี้ย
เดินรอบ
มึงพวกมึงลองเดินดิ
เอ้ยมันมีประตูเปิดด้วย
เออก็มีประตูเปิดอยู่อย่าเพิ่งกดปุ่มนะ รอพวกมึงหายแหลกกันก่อน หายกันยังเนี่ยครับ
กูวิ่งยัง
กูเห็นมึงวิ่งอยู่เนี่ยแต่มึงเห็นกูหรือเปล่า
ไม่เห็นดิ
ใคร
เห็นกูวิ่งหรือเปล่า
เห็นครับผมเห็นคุณมกจมดินเนี่ย
ไม่เห็นครับ
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมพวกคุณอะไรกันวะเนี่ย
เออ กูเห็นมึงจมดินอ่ะ
ผมเห็นพวกคุณอยู่นิ่งกันแล้วตอนนี้
คุณกระโดดยองๆแล้วก็ลงดำดิน
แล้วตอนนี้มึงลอยฟ้า
เอ้า เออฮะ
เออช่างแม่งเหอะครับคุณคุณมาตรงประตูเถอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหายแล้วหายแล้วผมเริ่มรู้สึกว่าผมหายนะครับ
คุณมาตรงประตูเถอะคุณไม่ต้องพูดอะไรมากมาตรงประตูแล้ว
คุณ
ผมเห็นพวกคุณเดินอยู่ตอนเนี้ย
อ่าตอนนี้ผมรู้สึกเดิน
คุณเฟิร์สคุณเฟิร์สเห็นผมเดินมาตรงประตูยัง
เอ้ยเพิ่งกดได้ไหมครับ กดอย่าเพิ่งกด
อ้าวเดินผมผมว่าเดินมาตรงประตูหมดแล้วนะมาใกล้ๆกันหน่อย กดแล้วนะ เอาคุณเฟิร์สไปไหนอะ
กูอยู่ตรงประตูเนี่ย
ผมกดแล้ว
เข้ามาข้างในดีครับ
วาร์ปยัง
อับแล้ว
เออรอสักแป๊บหนึ่ง โอเควาร์ปมาแล้ว เอ้าเหมือนมันวาร์ปกลับจุดเดิมอ๋อคนละจุดครับ มีปุ่มครับมีปุ่มกับ shop ครับคุณ ออกมาดีครับ
เพิ่งอย่าเพิ่งกดเลย
มาดิ
เอ้าวับมากลับเหมือนเดิม
คุณมาดีครับคุณมาดีครับคุณรอเฮียอะไรครับเนี่ย
quest เจ็ด complete แล้วครับ
อุ้ย อะไร เอาคุณใครเอาดาบเพชรเอาไปเลย ผมไม่เอา ผมมีแล้ว เปลี่ยนชุด ฮ่าฮ่า
เหรอ
โอ้รองเท้าผมพังว่ะโอ้คุณ
โอ้แล้วล่ะ
เกงผมพัง
ไม่ครับถ่ายคลิปอยู่
ไม่ชัวร์เลยไง
มันเล่นได้แค่สามคน
อีกแล้วอีกแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เชื่อมึงไปดูไป
แล้วไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้อะ
ไอ้ไอ้ไปนอนแล้ว มามามากูจะกดกลับช็อปละ กูโดหมดแล้วไม่ต้องสน
เอ้ยผมมียามาฮิว